เล็กคาราบาวเคลื่อนไหวหลังประกาศยุบวงทำใจเป็นไม้ใกล้ฝั่ง ทำเอาแฟนเพลงเพื่อชีวิตใจหายไม่น้อยหลังจากที่แอดคาราบาวประกาศยุบวงโดยเผยว่า ตอนนี้วงก็มีไอ้พวกแก่ๆป่วยกันแล้วสี่คนในวงคาราบาวและจะเลิกในปีหน้า หลังคอนเสิร์ตวงครั้งสุดท้ายวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและจะเลิกไปเลย มันเป็นความจริงมันไม่ไหว มันแก่กันหมดแล้วสามวันดีสี่วันไข้มันถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงว่าเราแก่แต่เรายังเก๋าอยู่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดเล็กคาราบาวหรือปรีชาชนะภัยได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าวพร้อมระบุว่าคงได้ทราบข่าวการยุติวงของพวกเรากันบ้างแล้วซึ่งเป็นความจริงครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราเนาะสัจธรรมของชีวิตนั้นไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่สุดท้ายของพวกเราจากนั้นก็คงเป็นงานเล็กๆทั่วไปที่รับค้างคากันไว้แต่แรกแต่ก็ไม่กี่งานครับ จะว่าไปแล้วช่วงหลังมานี้เราก็ขึ้นเวทีแบบไม่ครบองค์ประชุมมาหลายงานแล้ว ผมเองปีที่แล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบสวเต็มรูปแบบ คือเลิกดื่มพร่ำเพรื่อหันมาดื่มเท่าที่จำเป็นจริงๆอีอี ชีวิตก็คงดำเนินต่อไปแหละเนาะดั่งที่ผมเคยเรียนท่านแล้วว่าพวกเราไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่ง แต่เป็นไม้ใกล้โรงเลื่อยรอแปรสภาพเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นประโยชน์ต่อไปครับ นั่นหมายความว่าต่อไปนี้ท่านจะได้ฟังงานเดี่ยวของพวกเรามากขึ้น และเรื่องราวชีวิตหลังการเดินทางกับเพื่อนพ้องน้องพี่มาอย่างยาวนานครับ สวัสดีครับ